อะไรน้องบีเจอกันน้องบีครับ เซ็ตและ 3 2 1 go shoot
สวัสดีครับก็ วันนี้นะครับไปแข่งกับตันการ์ดมานะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะ ก็ พอดีว่าจะไปทดลองอะไรใหม่ๆนะครับ โดยการ ที่ว่าจะเอาวิลอตออกก่อนนะครับ เพราะว่าจะใช้3ตัวนี้ครับ ตัวแรกก็คือ บัตเตอร์นะครับ บัตเตอร์อะโฟกัสไหม เป็นบัตเตอร์นะ560 point ก็คือรอบนี้กะว่าจะไปลองดูเลยว่า3ตัวเนี้ย ตัวไหน เล่นได้ดีนะ แต้มได้เยอะนะไทแรโนบีด 360U นะครับ เพราะว่าจะเอาไปรวมกับวิลอตนะ ฟีนิกวิง 160R นะครับ ก็ เดี๋ยวผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าตัวไหนที่จะแทนวิลอตนะครับผม
ไม่ครบนะครับ เพราะว่า ไปกันแค่2คนกับเพื่อนนะ แล้วก็ กับรุ่นพี่แล้วก็ได้ไอ้นี่ไป บางทีก็แข่งชนกันนะครับ มัน 2สนาม
แล้วครับผมและ
ก็ฟีนิกซ์ผมเก็บไปก่อนเลยนะครับ2แต้ม
นะครับผมพยายามวิ่งเข้าใส่
ตัวต่อไปก็เป็น
ฟินิกมาแล้ววิ่งเป็น extreme ตีจากด้านนอกสองทีจากด้านในก็ยังไม่ออก
แดนบัสเตอร์ผมนะ โอเคตัว แดนบัสเตอร์ผมก็
extreme finish ครับ
เรียกว่าอยู่ๆก็เข้ามือนะครับผม
3คะแนนของคุณนุครับผม
ก็ดีครับผม ช็อตนี้ก็ได้ spin Phoenix เข้าไปนะครับผม
ล้มจากด้านในง่ายกว่าครับผมรบกวนล้มจากด้านในนะครับโอเค
ครับ
ลูกที่สอง โชบเลดเป็นรบกวนโชบเลดต่ำๆลงมานิดนึงได้ไหมครับในจอมองไม่เห็นเลย โชบเลดครับโชว์ผิดครับขอบคุณมากครับโคโบตรากูลเจอกับชาร์เอชครับพร้อมแล้วเซตและ 3 2 1 go shoot over finish ครับ อีก2คะแนนของคุณนุครับผมโอเคแล้วครับรอบต่อไปยินดีด้วยครับ
ตัวที่3เป็นเขาใช้ Phoenix Wing นะครับ ผมใช้ Tyrannobeat 360U นะ ก็ เนี่ยครับเขาเหมือนจะออกไปแล้วนะครับ แต่ว่าเขากลับมาได้ครับ ก็เลยเสียวเลยครับช็อตนั้น แต่สุดท้ายเขาเสียแรงเยอะไปเองนะครับผมก็คือได้1แต้มครับ เข้ารอบไป ก็รอบที่2ไม่ได้อัดไว้นะครับ เพราะว่าผมกับรุ่นพี่แข่งพร้อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปรอบที่3เลย เป็น ฟีนิกซ์ปะทะฟีนิกซ์นะครับผม ของเขาน่าจะเป็น3เทปเปอร์นะครับ ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผมเกือบออกทั้งหลุมซ้ายหลุมขวานะครับ แต่สุดท้ายครับ ก็ได้ spin Phoenix มานะครับผม โอเค ตัวต่อไปครับ ตัวที่2ครับ แมตช์นี้รู้สึกจะได้เล่น2ตัวนะ
ครับเปิด
เป็นดันบัสเตอร์ของผมครับ เจอกับ ไทแรนโนบีดหรือเปล่า อ๋อ โคโบดากูนครับ โคโบดากูน โอเค ช็อตนี้คือ พลังของดันบัสเตอร์จริงๆนะ เอา เรียบร้อยไปเลยนะครับผม ก็ semi-final นะครับ ได้เจอกับคุณกาย GZB นะครับ GCB ก็ เดือดมากครับ เป็นแมตช์ที่แบบ ลุ้นมากครับ คือเหนื่อยมากแมตช์นี้ นะครับ อันนี้ กรรมการเอาไปดูแล้วก็ตัดสินให้เป็น burst finish พร้อมกันนะครับ ก็เลยต้อง shoot ใหม่ครับ ใหม่คู่เดิมนะครับ บัสเตอร์ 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 บัสเตอร์ผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ เกือบได้แต่ไม่ไหวครับ เสีย spin finish ไป โอเค นำไปก่อนแล้วครับเนี่ย ต่อไปเป็นฟีนิกซ์นะครับ ปะทะฟีนิกซ์ ใช่เปล่าวะ โอ้โอ้โอ้กลับมาครับผม โอ้โห เอ๊ะเป็น ใช่ใช่ครับ เป็นฟีนิกซ์เขาเหมือนกันครับ ฟีนิกซ์เขากลับมาเสีย1แต้มครับผม ตัวที่3นะครับ ของผมจะเป็น ไทแรนโนบีด ของเขาก็เป็นไทแรนโนบีดครับ แต่เหมือนว่าของเขาจะเป็น เทปเปอร์หรือเปล่า ไปอีกแล้วครับ ไฮเทป เหมือนจะเป็นไฮเทปนะครับ ชุดใหม่ครับ แอร์ครับเมื่อกี้ สู้ครับ สู้ สู้ โอ้โห ออกไปเลยครับ ลูกนี้ ได้เหลี่ยมนะครับ ได้เหลี่ยม ก็เข้าสู่รอบชิงครับผม final นี่เจอกับ X dash B นะครับ ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่นะครับ ก็ ผมดันไปเลือกฝั่ง B นะครับ เพราะว่ากลัวเขาถนัดไง แต่ว่าทั้งคู่ไม่มี Wizard Rod นะครับ แมตช์แรกก็เป็นการปะทะกันของไทแรนโนบีครับ ของผมสีแดงนะ ของเขาสีเขียว เขาเป็นไฮเทปนะ 5 ไฮเทปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ผมเป็น 3U นะ 360U ก็ เนื่องจากเขาสูงกว่านะ แต่ว่าเขาได้แรงตีตอนต้นนะ แต่ผมไม่ออก ก็เลย กรรมการประกาศไปว่าผมได้ spin finish นะครับผม มันดูเดือดนะ ยอมรับเลยว่าดูเดือด ตัวที่2เป็นบัตเตอร์ผมนะ เจอฟีนิกซ์ โอ้โห ช็อตนี้ผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็อาจจะเสียแค่1แต้มนะครับ แต่ว่า Phoenix ของพี่เขานั้น มันช่างดุเดือดเหลือเกิน ดูครับช็อตนี้ครับ ติดตาครับ ตี2ทีติด 1 2 ลงไปเลยอ่ะ ก็ตอนนี้ก็ ผิดคาดนะครับ ในใจคิดว่าอาจจะอยากจะเสียแค่แต้มเดียวนะ เพราะว่าเป็นบัตเตอร์เนาะส่วนใหญ่ กลายเป็นกลับข้างกันครับ กลับข้างกันนะ ก็คือต้องสุดๆนะครับ แต่ผมคิดไว้ว่าอย่างน้อยผมน่าจะได้1แต้ม ก็คือชุดหลบไปครับ เอาฟีนิกซ์หลบไปเลย เกือบออกครับ เกือบจบตั้งแต่ลูกนี้นะครับ ตี ยังไง ฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์วิ่งดีนะครับ แมตช์นี้ แต่ว่าตีเขาไม่ออกแค่นั้นเอง บัตเตอร์เขา57นะ 570นะ โอ้โห เดือดอยู่นะ หนักอยู่อะ เสมอที่ 2-2 อย่างเดือด บอกเลย อย่างลุ้นนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ เอ้า ไป spoil ซะแล้วว่าเป็นตัวสุดท้าย โธ่ ผมดันหยิบ ฟีนิกซ์ครับ ทั้งคู่ต่างๆฟีนิกซ์นะครับผม ก็ฟีนิกซ์ผม ทำผมตกรอบมา ครั้งแล้วนะครับ โดยการออก2อันนี้เช่นกันครับผม ดูครับ วิ่งมาเหมือนไม่มีอะไรนะครับ เหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าต่างชนต่างชาร์จมาครับ เริ่มตี และลงหลุมไปเลยครับผม โอ้โห เอาละครับ ก็จากการที่ได้ไป test มานะ ผมไม่คิดว่าผมจะทะลุไปได้ถึงนัดชิงอย่างนั้นนะครับผม ก็ ตอนนี้ครับ บทสรุปหวยที่ออกมาอาจจะไปตกที่ Wizard Rod นะครับ ในการแข่ง G2 นี้ผมอาจจะไม่ได้เอา Wizard Rod ไปด้วยนะครับผม ก็ Wizard Rod อาจจะได้เจอกันอีกทีในงานแข่ง NB เลยนะ ปลายเดือนกันยา 29 นะครับ อันนั้นเขาให้ลงได้2ทีมเนาะ แบบคนนึงอะลงได้2สิทธิ์นะ ก็อาจจะเอาไปลงตอนนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยว ยังไม่ final เนาะ เดี๋ยวถ้าได้ final ว่าทีมอะไรอีกทีก็จะไปดูกันตอนคลิป G2 นะ คลิป G2 นี่คืออาทิตย์หน้าแล้วนะครับผม ประเด็นคือมันไวมากครับ ก็อาจจะไปซ้อมกับพวกรุ่นพี่ผมก่อน และถ้าเกิดว่า ไอทีมที่ไม่มีวีลอตเนี่ยมันยัง work อยู่ ผมอาจจะเอา3ตัวนี้ไปครับ แต่ถ้าไปลองแล้วมันไม่ work ก็อาจจะพกวีลอตไว้เพื่อความอุ่นใจนะครับผม แต่ก็จะคิดหนักอยู่ดีครับว่าวีลอต เข้ามาเนี่ยจะเอาใครออก โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนคลิปนี้ ใครมีแนะนำว่าควรใช้วีลอตหรือไม่ควรใช้วีลอต ก็ คอมเมนต์กันมาบอกผมได้นะครับผม โอเคครับ แต่ว่า G2 เนี่ยอาจจะได้เห็น3ตัวนี้ค่อนข้าง 80% นะครับ คลิปนี้ไปเท่านี้ก่อนครับผม